ขอขึ้นอยู่คนหนึ่งเนี่ย ไม่ใช่อะไรตอนแรกอ่ะกูจะไลฟ์ตั้งแต่หนึ่งทุ่มแล้วเปิดแอร์ตั้งแต่หนึ่งทุ่มแล้วแล้วก็แบบ
อืม
มีธุระต้องคุยคุยธุระนิดหน่อย
เออ
คุยเสร็จปุ๊บมึงขึ้นพอดีกูกำลังจะขึ้นก็เลยเออให้ให้มึงไลฟ์ไปก่อนแล้วแบบเดี๋ยวสักพักกูค่อยขึ้นละกันอะไรเงี้ย เออ
อ่ะเนี่ยทุกคน ขึ้นคู่แล้วอ่ะเอาอะไร สำเร็จความใคร่หรือยัง <laughs> ฮะ โถ นัดกันเปล่า
เอาอะไรมานะ
<laughs> เลือกเวลาถูกเกิน
เออ
กูน่ะ กูน่ะ ทีแรกวันนี้ว่ากูจะไม่ขึ้นใช่ไหม
อือฮึ
<laughs> ในบ้านกูเขาประท้วง
ประท้วงว่า
<laughs> อยู่ไหน แล้ววันนี้กูหลับทั้งวันไง
อ๋อ
กูไม่ได้แบบกูไม่ได้กูไม่ได้ถ้าไม่ได้โผล่มาในโซเชียลเลยอะไรเงี้ย
อ่าฮะ
ซีนอย่างเนี่ยโยงแล้ว
เขาคิดถึงไงเขาคิดถึงกัน
อ๋อ แล้วมึงคิดถึงไหม
เจอกันทุกวัน
อะไรนะ
เจอกันบ่อย
ขอแยกจอเลยได้ปะ
ๆเออ
คลิปกูน่ารักปะ
คิดค่าลิขสิทธิ์ค่ะ
จ่ายเวลาดีคะ
กูถ่ายกูถ่ายเหนือชก
อย่างนี้ใช่ปะที่เขาเรียกกินแรงเพื่อนอะ
กูถ่ายเหนือชก
<laughs>
ถ่ายถ่ายไม่พอเจอนิติเดินมามองด้วย
จริงเหรอ
เออ
ก็โหก็แค่เต้น แต่มึงอาจจะเต้นแรงก็เลยเข้าใจผิด
ก็มองว่าทำอะไรมึงเนี่ย
กูนั่งดูอยู่พักหนึ่งอ่ะ อืม
อืม
เล่นอะไรดีวะ ไอเดียมันมันเจิดตอนตีสอง เล่นอะไรแล้วกัน
อ๋อเป็นแม่มันเป็นแม่แบบเหรอหรือว่าไงมันเป็นแม่แบบในอันนี้เหรอ
ไม่ใช่แม่แบบกูตัดเอา
แล้วมันมันตัดยังไงแบบ green screen ยังไงอ่ะ
<laughs> ก็ ใน TikTok มันกดได้เว้ยพอมันกดเข้าไปอะเพิ่มกดเพิ่มคลิปใช่ป่ะแล้วมันจะมีกดลบ
เออ
background ได้
อ่า
เออ แล้วมันก็จะเหลือแค่ตัวมึงเลย
เออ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 
TikTok เดี๋ยวนี้เขาล้ำแล้วมึง
ล้ำมากจริง
ล้ำขนาด
แท้
เอ้ยมึงกลับบ้านพรุ่งนี้ปะใช่ปะวะวันจันทร์ปะ
วันอาทิตย์วันอาทิตย์
อ๋อไม่ใช่ วันอาทิตย์
ใช่ต่อต่อ
เขินเก่ง
ต่อติดธุระ
มึงกูดูเขินเนาะ
เขินอะไรวะไม่รู้นะเขาบอกเขินเหรอ
กูดู เออเขาบอกกูเขิน
ไม่รู้อ่ะก็ไม่นะ
อืม ใช่ไหม กูก็ว่ากูไม่ได้เขินเขาบอก
เออ
เขินหยุดเขินได้ยังเขินจนไม่ได้คุยแล้ว
เออ โบ๊ทเขินค่ะอ่ะบ้านกูโบ๊ทเขินเขินอะไรวะ
อืม อ่ะ มึงก็น่าจะรู้จักกูดีกว่าคนอื่นกูดูเขินไหม
เออ ไม่ปกติ
อืมใช่ปะ
ใช่
เขินสิ
ปีหน้ามีซีรีส์ใหม่ด้วยกันไหมคะปีนี้ค่ะ
แป๊บนึง
ปีหน้ามันนานไปปีหน้านานไป
เดี๋ยวเพิ่งคอยพูดได้ยัง
ไม่พูดไปก่อนพูดไปก่อนเผื่อเผื่อ
อ๋อเผื่อ
เออ
ให้เขาลุ้นใช่ไหมเผื่อมันไม่มีไง เผื่อแบบ
ใช่ใช่
มันเลื่อนเป็นปีหน้าอะไรเงี้ย
เป็นซีรีส์ละครคุณธรรมอะไรเงี้ย เมื่อวานเมื่อวานขึ้นคู่พี่เส้นจังไปอาจจะมีก็ได้ซีรีส์ละครคุณธรรม
กู กูส่องอยู่
เออ
พี่เขาน่ารักมากเลยอ่ะ
น่ารักน่ารัก
เออ เราเชื่อนะพวกเธออะหูเบาไง เรากับโอ๊ตพูดอะไรไปพวกเธอก็เชื่อ
จริง
ใครจะเป็นประธานบริษัท ให้โอ๊ตเป็นแล้วกันเดี๋ยวนี้ขอเป็นพ่อบ้าน
อืม
คีปลุกเป็นคนน่ารักเหรอ โอ้ ซีรีส์สั้นห้านาที อืมมีทั้งหมดครึ่งตอน
ใช่
แล้วก็เดี๋ยวมีจัดแฟนมีต เป็นแบบว่า standee fan meet
จริง
เป็นแบบว่าเอาเป็น standee กูกับมึงอะไปตั้งบนเวทีแล้วก็เปิดเพลงก็มาดีครับวนไปเรื่อยๆสองชั่วโมงแล้วให้แฟนคลับอะเข้าไปนั่ง
ใช่รอเลยรอ
อืม แล้วก็มีเป็นแบบว่า fansign แต่ไม่ได้ทรายนะคือทุกคนเนี่ยจะเข้าไปนั่งคุยกับ standee
ใช่ใช่ใช่เอ้ยน่าลองทำเหมือนกันนะ
พอ อืมให้ให้คุยเลยคนละสิบนาที
เดือนหน้าว่างเมื่อไหร่เดี๋ยวหาเดี๋ยวหาคิวว่างก่อน
ไม่มึงมึงไม่ต้องว่างก็ได้มึงไปทำงานอื่นไงแต่ว่าให้ standee อ่ะ ตั้ง
อ่า
วันนี้โอ๊ตน่ารัก พี่มันน่ารักทุกวัน
ก็เจอนครวันที่แปด
นครวันที่แปด
เออ
นะ งานเราวันที่เก้าไหมครับ
ใช่ใช่ก็เจอนครวันที่แปด
เจอ จัดเลยเดี๋ยวไปจะคุยกับ standee ได้ถึงสิบนาทีไหม
ถึงไงก็ถึง
กูอยากรู้ว่าเขาจะเล่นอะไร
จริง
ฉันลำไยถึงไหม
ก็ติดกล้องวงจรปิดหรือว่ากล้อง GoPro ไว้ก็ได้
แล้วมึงก็นั่งดูเขาคุยเหรอ
ใช่
มันต่างอะไรจากไลฟ์วะ
ไม่ต่างกันหรอกแหมมันเป็นประสบการณ์ใหม่ๆมาคุย standee เขินน้อยกว่าไง
อ๋อ
ขอร้องอย่าขโมย standee กันค่ะ
เฮ้ยมัน
ไม่เท่าเทียมกันนะคะ
สรุปว่าพอเหมือนว่าว่า เป็นแบบว่า talk แบบว่าห้านาทีห้าสิบคนใช่ไหม standee หายไปตั้งแต่คนที่สามอย่างเงี้ยทำไงวะ
เอาโดนโดนลุมตีนะคะ โดนลุมตีนะคนผู้ร่วมงานเยอะนะคะ
standee โบ๊ทโอ๊ตหายไปตั้งแต่คนที่สาม หนุ่มตี
โดนลุมตีนะ
ขอเคลื่อนที่ได้ไหม ขอเคลื่อนไหวได้ได้ไหม น่าจะงบไม่พอครับ ถ้าบัตรเข้าสามบาท
จริง
ถ้าจะเข้าก็คือ standee ขอเข้าไปคุยกันเอง ก็ได้ไงถือว่าเป็นการเล่าได้เล่าขวัญด้วย เข้าไปแบบเข้าไปในงานแล้วก็ได้แบบได้เล่าขวัญกัน
ใช่
รับกี่ที่นั่ง
ไม่อั้น
ปิดราชมัง ราชมังได้กี่ที่ เอาไปทำอะไร standee ถามคนที่เขาเอาไป เอาโอ๊ต มึงว่าเขาไปทำอะไร
อ่ะกูก็ไม่รู้ว่าแหละ
กูก็ไม่รู้ไง เขาเอาไปทำอะไร
ถ้าจัดที่ไหนนะใครเอาไปอ่ะ โดนลุมตีแน่
<laughs> เออ ให้โอ๊ตร้องเพลงหน่อย
ไปร้องวันงานดีกว่าไหนก็มาดีครับรอเจอจะพอดี
เออ ตั้งหน้าบ้าน
เออ
เป็นยามหรือ
ขอครึ่งล่างได้ไหม แบ่งกันเองค่ะ
ครึ่งล่าง ขอครึ่งล่างได้ไหม เฮ้ยแปลกๆว่ะ เอาไปทำอะไรครึ่งล่างอ่ะ
เออ ถ้าสแตน
โรยแป้งของ สองคู่นี้อีกแล้ว ทำไมเราจะให้ไปคู่กับใครอ่ะ ก็คบกันอยู่สองคน ไปไม่ทีหน่อย
ชิดเดมิงลาบะ <clears throat> ตั้งอยู่หน้าห้องจะตกใจหรือเปล่าตื่นมา
อืม ชอบเพลงโอ๊ตชอบเพลงโอ๊ตน่ารัก เพลงแบบว่าสดใสสดใส
เหรอวะ ที่ร้องหรือว่าเพลงที่เปิด
หึ
เพลงที่ร้องหรือเพลงที่เปิด เพลงพี่เชย
ตั้งเป็นแมวป่า <laughs> บ้านกันผีแม่ไม้เหรอ
เพลงไม่จริง เฮ้ยมึงเดือนหน้าเดือนหน้าที่จีนอ่ะคนไทยสามารถไปได้ป่ะหรือยังไง
จริงๆได้ปะอย่างเนี้ยไอ้ล่าสุดก็จริงๆก็ไปได้นะ แต่แค่เขาต้องหาวิธีการซื้อบัตรซึ่งกูยังงงอะว่าการซื้อบัตรมันคือแบบต้องยังไงอะไรเงี้ย
อ๋อ
อืมจริงๆก็มีแบบ ก็มีจริงๆก็มีพี่บางคนที่จะไปตั้งแต่งานที่ นั่นหนิงแล้วแต่ว่ามันมันเลื่อนไง
งานนี้ ใช่ใช่ใช่
เออเขาก็เลยไปกันไม่ได้
อืม
เฮ้ยมึงคนดูขึ้นว่ะ
ใช่ แต่แต่เมื่อวานของกูโดนปิดกั้น
กูเห็นอยู่
อยู่ๆก็แบบไลฟ์ไปประมาณสิบนาทีคนดูร้อยสองร้อยคน
อืม เหลือสองร้อยเหรอ
ไลฟ์ไป เออไลฟ์ไปเรื่อยๆก็หกเจ็ดร้อยแปดร้อยอะไรอย่างเงี้ยก็แบบ ไม่รู้ว่าโดนอะไร หรือว่าหรือว่ากูโดนจากจากคลิปเต้นอันนั้นวะ
แต่อันนั้นมันไวรัลมากเลยนะ
ก็ใช่ไงกูว่า
มันไม่น่าจะโดนเพราะคลิปเต้นนั้นแล้วคนเต้นกันทั้งประเทศ
โดนโดนปิดกั้นโดนแบนอะไรสักอย่าง
แต่มันก็ไม่ได้ถืออะไรขึ้นมานี่
ไม่ถือเมื่อวานไม่ได้เอามาเลย
เออ ของสินค้าอะไรก็ไม่ได้ถือ
เออ
เมื่อวานมันก็ใส่เสื้อสีเทา ก็ไม่มี
ตอกอะไรอะไรขึ้น TikTok เบบี้ทีอะไรล่ะให้ฝั่งนู้นเต้น
ไม่ได้ผมเต้นเดี๋ยวโอ๊ตมันจะหึงเอา
เออไม่มีใครเต้นกันทั้งนั้น
อ้างไว้ก่อนอ้างไว้ก่อน ไม่จริง อืม
ตอนเย็นผมเขียว แบนเสื้อไม่ใช่พี่เมื่อวานไม่ใช่แบนเสื้อเมื่อวานใส่อะไรวะ
เมื่อวานมึงใส่
ก็ชิ
Under Armour สีเทา
เออมันก็ไม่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 มีประเด็นอะไรนี่หว่า
ไม่มี
ก็เลยงงว่า
ถ้ามันจะโดนอ่ะโดนต้องนานแล้วไอ้โลโก้แค่ตรงเนี้ย
ใช่ ถึง
กับถือกับมันไม่ได้ถือกระป๋อง มันกินกระปุกน้ำ
เมื่อวานเมื่อวานมีหลุดมีหลุดมาแป๊บเดียวประมาณวิสองวิเฉยๆแต่ว่า
หรอ ไม่น่า
ถ้ามันจะโดนอ่ะมันต้องเตือนเว้ยแต่ว่าอันนี้มันไม่เตือนแล้วอยู่ก็โดน
เตือน
วันนี้ปกติใช่ไหมเออน่าปกติแหละพี่สาวแต่เมื่อวานไม่ปกติ
อืม แหมจำเสื้อได้จำไม่ได้เลยเธอเธอจำได้ปะล่ะ จำยากมั้ง ยังก็แหมยังก็เหตุการณ์ผ่านมาสี่วัน จำไม่จำไม่ได้ จำได้เธอจำได้ แยกก่อนไหมมึง
ฮะ
แยกก่อนไหม
ได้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 
เออ ไม่ไปคุยกับแฟนคลับมึงก่อนเดี๋ยวกูไปนั่ง
ได้มึงเดี๋ยว
กูนั่งชิวของกูต่อ
ได้ได้ได้
ไป
บาย
ชิบูชิบู พอใจยัง เนี่ย ขึ้นคู่มันก็แค่เนี้ยไม่เห็นมีอะไรเลย มีอะไร ไม่เห็นมีอะไรเลย แค่แค่เนี้ย ไม่เห็นจะฟินเลย ฟินอะไรอ่ะ วันนี้ท้องฟ้าสวยนะ ไปออกไปดูไหม กินขนมดีกว่า เข้าที แต่ไม่เข้าท่าสวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับ คิดถึง ขอโทษที่ปล่อยให้คิดถึงนะ แต่ จะทำอะไรวะ แม่งไม่หล่อจังวะ อยากขี้เหร่วะ โอ้ยอะไร โดนหยิกหลังเหรอ มาทั้งสวนเลยสวนอะไรอะ สวนหลวงรเก้าหรือว่าสวนอะไรคะ เอ่อ กูเอาแพดกูไว้ไหนวะเนี่ย แป๊บนึงนะหาของก่อน หาหาแล้วพอแก่ก็ลืมนู่นลืมนี่ วางเองลืมเอง ชลาแต่สมองไม่ได้หรอวะชลาหน้าตาได้ไหม มานานยังเพิ่งมาครับ ไม่มีเหรียญเลย เหรียญอะไรอ่ะ เหรียญบาทนี้หรอ เอาไปทำอะไร เฮ้ย เธอเห็น iPad เราวะ ไปไหนวะ ไปวางไว้ไหนวะเนี่ย โอ้ไปหมดแล้ว สมองสมองแล้ว ให้ช่วยหาไหม แป๊บนึง อ๋อรู้ละ วางไว้ในห้องน้ำ เอ้า ในห้องน้ำก็ไม่มีไปไหนวะ เธอเราหาไม่เจอ ขอกดไฟล์ไมค์ก่อนนะ ห้องแต่งตัว เจอแล้ว อยู่นี่ก็ไม่บอก เบฟเราเจอละ จึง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  Oh my pretty pretty boy I love you like I never ever loved before you เพลงเก่ามากเลย ยังโชคดีนะมีชีวิตอยู่จนถึงได้ฟังวันนี้เนี่ย คิดซะไว้ว่ามันเป็นโชค นะครับ ที่รัก คือพอเปิดไฟ เปิดไหม น่ารักยัง อะไรนะครับ ผูกคู่ จริงเหรอ เอาจริงป่ะ ตอนผูกอะร้อนมือมากเลย มันร้อนมือข้างเนี้ย แต่หายแล้วนะ ตอนนี้หายแล้ว ปัดมาเจอพอดี โอ้โห ไม่ได้ตั้งใจ ไม่ได้ตั้งใจเข้ามาดูใช่ไหม รอแบบโปร่งแสงมาก มองไม่เห็น ใช่ป่ะ
แป๊บ
I love you like I ทำไรคะ ขึ้นมาคุยกับแฟน ครับ ไม่แจ้งเตือน เพลงเก่ามาก ฟังได้ไหมล่ะ ทนพอจะทนฟังได้ไหมล่ะ หึ เริ่มเรียนภาษาไทยแล้ว สู้ๆนะครับ ตอนนี้ผมกำลังกลับไปฝึกภาษาอังกฤษต่อเหมือนกันครับ สำหรับเธอได้หมด จริงเหรอ Make me stay ใส่แว่นแล้วหล่อเหมือนเทวดาเลยคือไง อ่ะคือยังไง เพลงสมัยเราสาวๆตอนนี้สาวอยู่ไหมครับตอนนี้ก็ยังสาวอยู่ครับเทวดาตกสวรรค์ ตกแรงไหม ตกหนักไหมล่ะ Oh my pretty pretty girl, I love you like I แว่นมานี่มาเป็นไร อย่ามาเรียกแบบนี้นะเว้ย เธอรู้เปล่าเราเป็นใครอแมนดา เห็นชื่อมันเตือนครับเลยทักขอโทษครับขอโทษครับที่ทักครับ ขอโทษครับ